สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Garena RoV กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือนี่ครับ Fennik ครับผม ตัวนี้ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นแมวเป็นจิ้งจอกหรือว่าเป็นกระรอกดีครับ เรียกมันว่าจิ้งจอกแล้วกันครับตัวนี้ครับเนื้อเรื่องครับ ก็นะใครสนใจก็เข้ามาอ่านดูครับผม ก็เป็นมาของตัวละครครับค่าสาธารณะนะครับ นี่ครับ โอ้โห critical สองร้อยเลยนะพลังโจมตีร้อยหกสิบเอ็ดครับผมเลือดก็สามพันก็นะ ถือว่าบางอยู่นะ ก็เป็น carry นะครับ ถือว่าบางๆครับตัวนี้ อ่า item ครับผม ก็สำหรับ item ของ Fennik ครับอันแรกก็แน่นอนครับ The Beast ครับผมบวกร้อยพลังโจมตีครับ บวกดูเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรองเท้านี่ออกตามสถานการณ์ครับผมคิดว่านะ ก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวกายภาพแรงๆครับก็นี่ครับ Sonic Boost นะครับเพราะว่าลดความเสียหายทางกายภาพ ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือไม่ก็นะครับ Kill of Kill Weight นะครับอันนี้ก็ลดเวทนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับสำหรับรองเท้านะต่อไปก็ Sixty นะครับอันนี้ ก็ ทำความเสียหายทาง critical เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเคปสันติครับบวกร้อยพลังโจมตีครับแล้วก็มีโอกาสติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มูรามาสะแน่นอนครับอันนี้นะครับ เมื่อพลังชีวิตใกล้จะหมดครับก็จะเป็นอมตะชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่บวกยี่สิบครับ แล้วก็ป้องกัน ความเสียหายจากการโจมตีระยะประชิดหนึ่งวิครับอันนี้ถือว่าดีทีเดียวกันตายครับ อันสุดท้ายก็เป็นนะครับ แอซิทอนกอรี่ครับอันนี้นะครับก็แน่นอนครับบวกพันพลังชีวิตแล้วก็ เมื่อตายก็จะฟื้นขึ้นมาครับด้วย พลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะไปดู skill ของ Fennik ดีกว่า skill ติดตัวครับผมก็ การโจมตีปกติใส่เป้าหมายจะทำให้เกิดการระเบิดสร้างความเสียหายแก่ creep แล้วก็ monster รอบๆอันนี้นะครับ skill หนึ่งครับ ทิสมาร์กนะครับอันนี้ก็ Fennik นะครับ Fennik จะทำการ mark เป้าหมายครับหรือว่ากำหนดเป้าหมายนะในทิศทางที่เรากำหนดครับหรือว่าเป็นป้อมนะฝ่ายศัตรูก็ได้ครับตัวนี้ ซึ่งเป้าหมายที่ถูกกำหนดครับจะระเบิดนะครับ หลังจาก ผ่านไปสี่วินาทีครับแล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพสองร้อยเจ็ดสิบนะครับบวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เป็นวงกว้างก็คือระเบิดรอบตัวนะครับ เป้าหมายจะระเบิดทำการระเบิดแล้วก็ ฮีโร่หรือว่า creep ฝั่งตรงข้ามครับที่อยู่ใกล้ๆก็จะโดนความเสียหายนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็หาก Fennik ครับ โจมตีใส่เป้าหมายที่ถูกกำหนดครับ จะสร้างความเสียหายทางกายภาพครับร้อยบวกอีกห้าสิบเจ็ดครับ ซึ่งเป้าหมายครับจะระเบิดเมื่อ Fennik นะ หรือว่า ถูกโจมตีครับครบสี่ครั้งนะครับ นอกจากนี้ครับขณะที่ skill นี้กำลังทำงานครับ Fennik จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าดีทีเดียวครับอันนี้ ก็ skill สองครับ Rolling Lightning ครับ <laughs> Fennik ก็กลิ้งไปข้างหน้าครับเพื่อลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพ แปดสิบ ครับ ใส่ศัตรูนะครับ ที่กลิ้งผ่านครับอันนี้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ครับ ยังจะทิ้งรอยไหม้ครับ <laughs> กลิ้งไปแล้วมีไฟไหม้บนทางครับ เนี่ยที่กลิ้งผ่านครับ แล้วก็ศัตรูมาเหยียบครับ จะสร้างความเสียหายทางกายภาพครับ สามสิบกับบวกอีกสี่สิบทุก ศูนย์จุดสองห้า วินาทีครับอันนี้ ส่วน skill ultimate ครับ Crane Hammer Cyclone นะครับ อันนี้ Fennik ก็จะปาลูกตุ้มนะ ไปในพื้นที่ที่เรากำหนดครับผม จะทำให้เกิด พายุลูกตุ้มนะพายุสายฟ้าขึ้นครับ แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพ เจ็ดสิบห้าบวกสี่สิบแปด ครับ ใส่ศัตรูนะครับ ในรัศมีของลูกตุ้มที่หมุนอยู่ครับ ทุก ศูนย์จุดห้า วิครับ ส่วนศัตรูที่โดนสายฟ้าตรงกลางพายุครับ อ่า ที่อยู่ตรงกลาง skill นี้นะครับ ก็จะได้รับความเสียหาย สอง เท่าครับอันนี้ ก็ถือว่า ตอนนี้เป็นตัว carry ที่ ระยะยิงไกลมากครับแต่ว่าค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็มี skill นี่ครับ skill สองก็ ถือว่าใช้ได้นะครับตอนนี้ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างนานครับ ต้องเลือกดีๆว่าจะเข้า จะออกหรือจะถอยครับ ซึ่งถ้าของดีๆสักหน่อยเนี่ย Fennik ยิงนี่ โอ้โหเกือบ สองพันนะครับ บางที สองพัน กว่า เออ ของดุๆสักหน่อยครับตัวนี้ยิงแรงมากครับ ของกลางๆยิงปาไปพันห้าพันหกครับตัวนี้ ซึ่ง skill สำคัญก็คือ skill นี้ครับ skill แรกครับ skill mark นี้ ทำให้ Fennik ยืนเลนง่ายครับตัวนี้นะครับสามารถยิงใส่ creep แล้วก็ดัน creep ได้ ยิงใส่ป้อมได้ครับ อันนี้ยิงใส่ creep ตัวเดียวครับ แล้วก็ อ่า สมมุติว่า creep มันมากองกองก็ยิงใส่ครับ แล้วก็นี่ครับทำให้ creep มันระเบิดครับ ทำให้ดัน creep เร็วนะครับ ดันป้อมเร็วยืนเลนดีนะครับ ยืนเลนง่ายนะครับ ไม่ไม่ได้ถูกกดมากนะครับ แล้วก็ถ้าไปกับมีตัว stun นะครับ หรือว่าตัวหยุดนะให้สักตัวผลว่า เลเวลสองเลเวลสามที่ Fennik นี่ มีสิทธิ์ได้ค่าครับ <laughs> เออ ต้นต้นเกมครับ สมมติว่าไปกับตัวหยุดอย่างกิลดอร์อย่างเงี้ยครับ อ่า มีแวนเฮลซิงหรือไม่ก็ลิปโป้ครับ เป็นตัวไฟตัวชนให้ครับ มีตัว slow ให้อย่าง ช้างอย่างเงี้ยนะ Fennik มีซีเดค่าครับเพราะว่า skill mark นี่แรงมากนะครับ น่าจะ up เป็น skill แรกนะ เพราะว่ายิงใส่แล้วก็ จิ้มจิ้มครับ แล้วก็ยิงยิงยิงนะ แล้วมันก็จะระเบิดครับอันนี้นะครับทำความเสียหายครับถือว่าเป็น skill ที่แรงนะครับอ่ะพามาเยอะแล้วครับ ไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่าเป็นไงครับผม ก็สำหรับ Challenger Skill ครับนี่ครับ อันแรกก็แน่นอนครับ Sprint ครับ อ่ารองเท้ายอดฮิตนะครับเพิ่มความเร็วนะการเคลื่อนที่นะมากดใช้ครับ อันนี้ครับ ก็สำหรับ Fennik ครับมี skill เดียวก็คือ skill สองครับก็คือ skill drift เรียกว่า drift แล้วกันนะครับ drift ไปข้างหน้าครับ ก็ถ้า drift ผิดก็ตายครับ <laughs> อันนี้เออก็น่าจะถ้าคนที่แบบ เน้นไล่ตามเน้นยืนล่างๆหน่อยก็อันนี้ก็ได้ครับจังหวะเข้าจังหวะออกจังหวะถอยครับพอยังไง Fennik มันก็ระยะยิงมันไกลอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ดีถือว่าดีทีเดียวนะครับ อันต่อไปก็ execute แน่นอนครับ skill ปิดเกมครับ อันนี้ครับสมมุติว่า ศัตรูไม่ตายก็ปิดด้วยอันนี้นะครับง่ายกว่านะครับ ส่วนต่อไปก็นี่ครับ ตัวนี้ก็ จะทำให้เรานะครับโจมตีเร็วขึ้นนะครับถ้าใครชอบสายโจมตีไปเลยนะครับ ส่วนต่อไปก็ dash ครับนี่ครับ skill หยุดครับ สมมติว่า ศัตรูนี่ <laughs> มาตัวเดียวครับกะว่าฆ่าแน่ๆก็เอานี้ใส่เลยครับ ต่อไปก็เป็น blink ครับ flicker นะครับนะครับ ก็คือการ blink เข้าไปนั่นนะครับ blink ออกครับ <laughs> จังหวะที่เรากลิ้งไปแล้ว อาจจะโดนลุมโดนอะไรก็ blink ออกมา อาจจะยื้อได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งให้เพื่อนเข้า ก็ตามนี้ครับสำหรับ Challenger Skill นะครับ ใครชอบแบบไหนครับก็ลองไปลองเล่นกันดูครับส่วนผมวันนี้ครับก็จะใช้เป็นนี่ครับ Dash ครับ ก็เป็น skill stun นะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ของศัตรูระยะเป็นเวลาหนึ่งวินาทีครับผม ก็ไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม มา ทีมเรามีเตียวเซียนครับลิโป้ทาราแล้วก็ยอนครับ รู้สึกว่า ยอนจะไปกลางแล้ว ขอดูรองเท้ากันครับ ยอนไปกลางครับเจอแวนเฮลซิงครับ ล่างมี เตียวเซียนกับทาราครับผม เราไปกับลิโป้อยู่บนครับเจอกิซซี่กับ ทาราเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นมีล่างมีกาลีกับช้างนะครับ มาครับเจอกับฮิปโป้ครับ แล้วก็นี่ครับแซวไว้ก่อนครับ ยิงอัดสคีปครับ skill หนึ่งครับ mark ไว้ นี่ครับโดนระเบิดเห็นไหมครับ ถือว่าซวยไปนะ โอ้โหนี่กิซซี่ก็กะแซวครับ กะเวฟแบบต่อตอดเราไปเรื่อยเราไม่สนครับ เอาคีฟก่อนละตอนนี้ หาเงินหาทองครับโอ้โหนี่โหดด้วยกัน มันโหดจริงวะหนูเข้ามาเลยเลยนี่ครับเอาเนี่ยครับนี่เจอนี่ครับดิฟใส่ครับนี่ครับเรียบร้อยครับ อ่า รู้สึกว่าจะห้าวครับห้าวเหลือเกิน อ่าเราได้ดูดเลือดแล้วอยู่เลนสบายครับแบบนี้ นี่ครับลิโป้ลิโป้ตามแล้วครับลิโป้ตามดิฟครับดิฟดิฟดิฟโอ้โห โดนป้อมยิงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเราฆ่าไม่ได้ครับ โป้เก็บไปแต่เรา ไม่รอดครับ อ่า เอาป้อมไว้ ตอดตอดไปก่อน ไปครับเรา ขึ้นบนครับ รู้สึกว่าล่างจะโดนขดนะครับ เราติดป้อมเลยครับตอนนี้ เจอช้างกับกาลีขดครับ โอ้แล้วลิโป้โดนไล่ครับข้างบน โอ้เอาเอาใครมาวิ่งอะไรแถวนี้วะเดี๋ยวนี่ครับดิฟมา ดิฟข้ามเลยครับ เจอเราวางยาแล้วครับเสร็จแน่เสร็จแน่ครับเรียบร้อยนั่นแหละครับ เห็นแวบๆครับมาวิ่งอะไรแถวนี้ สงสัยจะมาแบบเอาเรา กะว่าจะมา ตุ๋ยครับดูแล้ว คิดว่าเราไม่เห็นครับ เลือดปิ่มๆด้วยนะเมื่อกี้นี่ เจอ skill หนึ่งครับวางยาเข้าไปครับ รู้สึกว่าจะหายไปตัวหนึ่งครับ จิตซี่หายครับ อ่าเรามี ultimate แล้วตอนนี้ นี่ครับไม่กลัวครับทำทำตัวหน้าหน้าโดน <laughs> นี่ครับมันพุ่งเข้ามาใส่ครับ จริงๆเราบางนะครับ โอ้โหกิซซี่มาครับ ต้อง อยู่กับโป้ครับแบบนี้ให้โป้เข้าให้ครับ เอาโป้ถ้ามี ulti โป้ก็ค่อนข้างจะบวกดีครับโอ้มีดูดเลือดด้วยนะ อยู่ที่โป้แล้ว เราค่อนข้างบางครับเดินเกมนี้ไม่ได้โอ้โห โอ้ดูครับ กะว่าเข้ามาหนาครับโปตามนะครับโปโปตามนะครับ นี่เนี่ยวางยาไปนะครับ วางยาไปเอ้าใครมาวะ ใครมาใครมาทำไมนี่ดิดิฟหนี ดิฟหนีก่อนแล้วครับนี่ครับ อืมไม่ไหวครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเกือบอืมเกือบตายครับผม โอ้โหนี่เนี่ยขอคืนหน่อยเถอะขอคืนหน่อยเถอะดิฟหนีครับ <laughs> เราดิฟอย่างเดียวครับ กลับก่อนแล้วครับพี่ ไม่ไหวครับ เดี๋ยวมานะโป้แป๊บนึง โอ้โหยอนดันถึงหน้าป้อมเลยครับดู อะไรจะขนาดนั้นครับ ปล่อยเลนกลางว่างเปล่าเนี่ย โอ้โห เผลอแป๊บเดียวครับยอนมันดัน มันก็ดันคีปเร็วอย่างงี้ครับเคลียร์คีปไหวครับดันป้อมดีครับยอน โอ้แต่ตอนนี้โดนลุมแล้วโดนไล่ครับห้าตัวสี่ตัวครับ ไล่ตูดมาเลยครับ ยอนเรา น่าจะน่าจะรอดครับพอเข้าป้อมแล้ว นี่ครับไปเผลอปล่อยเลนให้ยอนครับยอนดันแหลกเลยครับ แป๊บเดียวกับเกือบถึงบาแหลกครับ เราไปช่วยครับ อ้าวช้างมายืนอะไรตรงนี้วะ ช้าง ช้างช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือที่จะเอาเลยเนี่ยจะเอาเลยเนี่ย ดูครับ เฮ้ยเขาอยู่สี่ห้าคนนะโป้โอ้โหดูแล้วครับเรา นี่ครับซัดก่อนแล้วครับเรา ซัดครับนี่ครับดิฟดิฟดิฟดักครับดิฟดักเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้เก็บไปไหม นั่นแหละครับโป้เก็บไปครับ เอาเอาเอาไอ้นี่มายืนเลย เอายิงเพลินครับยิงเพลินเอายิงเพลิน ยิงเพลินครับเอา เอาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เก็บไปหนึ่งตัว ทำไมแหลกก็ต้อง ก็ต้องไม่ได้มองครับดูแล้วอาจจะทำอย่างอื่นอยู่ครับ นี่ครับปล่อยย้อนดันไหมครับ เราก็ไถป้อมครับช่วงนี้ ดูครับ เรามีโปด มีทันแล้วมีตัวบวกให้ครับแบบนี้โอ้โหมาหลังครับ นี่ครับ โอ้ดิฟหนีก่อนแล้วครับไม่ไหวครับ นี่อันติใส่เลยครับเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ตามไหม ตามไม่อุ่มไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับจัดช้างจัดช้างหน่อย จัดช้างหน่อย จัดช้างหน่อยโอ้โห <laughs> ดีเนี่ยเขาเขาไม่สตันเราเมื่อกี้ครับเกือบโดนแล้ว แต่ว่าก็เก็บไปได้ตัวหนึ่งครับ อ่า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 นี่ครับวางยาซะเรียบร้อยครับ เก็บไปได้ห้าครับ เจอ skill วางยาครับแบบ นี่ครับโอ้โห วางยาครับปั๊บเรียบร้อยครับ ulti ครับวางเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ หกครับ เรียบร้อยครับเราเกือบตายครับดิฟหนีก่อนครับ นี่ครับยืนเนียนๆมีเพื่อนบวกให้แบบนี้ครับ แถมยิงแรงด้วยนะ ยิงนี่เด้งเป็นน้ำเลยครับ <laughs> ดูครับ โอ้โหหกร้อยเก้าสิบสามแล้วตอนนี้ ออกของฟูๆหน่อยนี่ ปาไปพันกว่าเลยครับยิงที อ่าเราก็มาหาดันคีบครับสบายสบายครับ ทีมเราก็ป้อมกลางเขาแหลกหมดแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วเหยื่อมาแล้ว ไม่ได้กินแล้วครับ อืมน่าจะมาเอาครับดูครับนะเอาดิครับยืนแรกนี่ครับเหวี่ยงแล้วครับ เรียบร้อยครับมีเตียวเซียนมาช่วยครับ ง่ายครับแบบนี้ มีตัวมาช่วยเราแบบนี้ครับ อ่ะอ่ะอ่ะทาราครับทาราครับทาราครับ ทันไหมครับทันไหมครับ ทันไหม วางยาครับผม กิ้งครับยิงต่อครับวางยาครับ ไม่ทันครับ เพื่อนน่าจะเก็บไปได้ครับทันไหม ไม่น่าทันครับดูแล้ว วางยาต่อครับ วางยาครับผม วิ่งไปก็เท่านั้นแล้วครับเรียบร้อยครับ นั่นแหละครับว่าแล้วโดนวางยา เราอันติใส่ดีกว่านี่ครับ ติดเก็บเลยครับวางยาครับเรียบร้อยครับ ไม่ทันครับ ถอยครับ มี skill วางยา <laughs> skill หนึ่งนี่ถือเป็น skill วางยา ถึงแม้จะจะพ้นระยะโจมตีอยู่แล้วแต่ถ้า skill ทำงานมีสิทธิ์ตายครับถ้าเลือดน้อยเนี่ย โอ้โหโปรเรานี่ ถือว่าเป็นตัว fight ที่ดีครับเพราะเขาเข้าก่อนตลอดครับ มีตัวหยุดตัว stun ให้แบบนี้ครับสบายครับ นี่ครับ จัดต่อครับเรา นี่ ulti ใส่เลยครับ กิ้งครับ มา นี่ครับเรียบร้อยครับ มาตีอยู่กลางวงครับแบบนี้ damage โดนสองเท่านะบอกไว้ก่อน <laughs> โอ้โหเราเก็บไปสิบตัวเลยนะเนี่ย เกินครึ่งแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับช้างช้างโดนครับช้างโดน ช้างโดนช้างจะไปไหนครับช้างจะไปไหนครับนี่ครับโดนดิฟใส่ครับ ล้อไหม้กันเลยทีเดียว นี่ครับ ในส่วนครับยิงคีบกันแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับทันไหม ไม่ทันครับยิงครับยิงก่อนครับยิงครับมาบวกในอันตีเรายิงครับวางยาครับไม่ถึงครับ นิดเดียวครับ เกือบถึงครับ เดี๋ยวเซียนกลับแล้วครับตอนนี้เราวางยาต่อยิง เนี่ยดิฟหนีครับ ให้เพื่อนเขาไปบวก แล้วก็สอยป้อมนั่นแหละครับก็ตามนี้ครับ สำหรับ Fennik ครับผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม เอ็ม วี พี ละ